บทที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบุตรเทพเจ้าแห่งดาวตก นั่นใครกันเผยตัวออกมาเดี๋ยวนี้ ติงห้าวอตะโกนลั่น ฮิฮิ ใครก็ตามที่สามารถต้านทาน เข็มเงินเหินเวหา ของข้าได้จะต้องมีพลังที่แข็งแกร่งไม่น้อยเลย หือถ้าเจ้าคิดอยากจะมีตัวตนเคียงข้างกันกับพวกข้า เจ้าสำนักพินิจกระบี่ก็ถือว่าแก่จนหลงแล้วล่ะ เสียงแหลมของใครบางคนดังขึ้นในโรงเตี๊ยม เป็นน้ำเสียงที่ฟังดูไม่แน่นอนและยากที่จะคาดเดา ไม่มีใครรู้เลยว่าผู้พูดคือใครกันแน่ เห็นได้ชัดว่าผู้โจมตีปริศนาคนนี้มีทักษะและวิธีการในการโจมตีที่ฉลาดมาก ซ่อนตัวจากยอดฝีมือรุ่นเยาว์ทั้งหลายได้และเข้ามาในโรงเตี๊ยมนี้โดยไม่มีใครรู้ จนกระทั่งติงห้าวอรู้สึกถึงการโจมตีนั่นเองที่ทุกคนเพิ่งจะสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง มีเพียงสำนักเดียวในเมืองเหมันเท่านั้นที่จะทำอย่างนี้ได้ สำนักแห่งดาวตกนั่นเอง ติงห้าวอพูดด้วยความเหยียดหยัน มีแต่เต่าเท่านั้นแหละที่หดหัวหดหางนะ แสดงตัวออกมาเสีย ยังไม่ทันจะสิ้นเสียงนั้นมวลอากาศสีขาวที่เย็นเยือกพลันก่อตัวขึ้นเกาะกุมติงห้าวอไว้อย่างรวดเร็ว อึดใจต่อมาเกล็ดหิมะใสแจ๋วจำนวนมากก็เกิดขึ้นตามมาด้วย เกล็ดหิมะแต่ละอันนั้นมีขนาดประมาณแขนของเด็ก พวกมันทั้งหมดดูสวยงามราวกับเป็นงานศิลป์เอกก็มิปาน ทว่าตามขอบของเกล็ดหิมะเหล่านั้นทั้งบางและคมกริบราวกับใบมีด ขณะที่กลุ่มเข็มแหลมที่พุ่งตรงเข้ามาในรูปทรงแปดเหลี่ยมนั้นแผ่รังสีอันเยือกเย็นที่พร้อมจะเอาชีวิต เกล็ดหิมะดูราวกับภูตตัวจิ๋วที่กำลังเต้นรำไปรอบตัวของติงห้าวอ ทำให้มองดูเหมือนเด็กหนุ่มถูกห่อหุ้มไปด้วยเส้นบางๆสีขาว เหล่าภูตขาวนับร้อยปรากฏขึ้นตั้งแต่ตอนที่ติงห้าวอยังพูดไม่จบประโยคดี ตอนนี้พวกมันพุ่งไปมาราวกับดาวตกบนท้องฟ้าและร่ายรำอย่างไม่เป็นจังหวะไปในทุกๆซอกมุมของโรงเตี๊ยมแห่งนั้นเสียงแหลมที่เกิดขึ้นนั้นทำร้ายโสตประสาทของทุกคนเหลือเกิน ยอดฝีมือที่อายุน้อยกว่าอย่างเตาชิงเฉิง เฝิงซิงเอวี่ยอและเลยอทิงชานนั้นได้แต่นั่งเงียบอยู่ที่ที่นั่งของตัวเอง ดูเหมือนนะว่าพวกเขาจะไม่สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย แต่อันที่จริงแล้วทุกคนต่างสงสัยในตัวติงห้าวอ ผู้ซึ่งเป็นยอดฝีมือรุ่นเยาว์หน้าใหม่ที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมาเทียบกับพวกตัวเองได้ในเวลาอันสั้น อัจฉริยะหนุ่มสาวทั้งหลายยังสงสัยอีกด้วยว่าติงห้าวอนั้นเป็นแค่พวกอันธพาลของสำนักพินิจกระบี่ที่ทำตัวกร่างไปทั่วแค่นั้นหรือไม่ หรือว่าเขาจะเป็นเด็กหนุ่มมากความสามารถและเป็นอัจฉริยะจริงๆกันแน่ เกล็ดหิมะที่พุ่งกระจายออกไปทำให้ทุกคนตกใจทันที การก่อตัวในทันใดของเหล่าเกล็ดหิมะนั้นไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจแต่อย่างใด สิ่งที่น่าทึ่งจริงๆก็คือการที่ติงห้าวอสามารถควบคุมพวกมัน ซึ่งมีจำนวนนับร้อยนั้นได้อย่างแม่นยำและต่อเนื่อง เกล็ดหิมะลอยไปมาในร้านแห่งนั้นโดยไม่สัมผัสโดนโต๊ะหรือเก้าอี้สักตัวเลย พวกมันเคลื่อนไปโดยทิ้งระยะห่างจากทุกคนในร้านอย่างน้อยหนึ่งจ้างงอเสมอ ทักษะที่แม่นยำเช่นนี้นั้นปรากฏในผู้ที่มีสัมผัสและทักษะเทพเจ้าที่แข็งแกร่งเท่านั้น แค่ทักษะนี้เพียงอย่างเดียวก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้แล้วว่าติงห้าวอนั้นมีความสามารถที่ดีเลิศเพียงใด ในระหว่างนั้น ใครบางคนกำลังแอบสังเกตติงห้าวออยู่อย่างเงียบๆ เสียงกรีดร้องพลันดังขึ้นและคลื่นบางอย่างก็ก่อตัวขึ้นกลางอากาศ ร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นท่ามกลางหิมะที่หมู่นวลอยู่รอบๆเมื่อไรก็ตามที่เหล่าเกล็ดหิมะเคลื่อนเข้าปะทะกัน ร่างนั้นก็จะปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆจนในท้ายที่สุดเกล็ดหิมะทั้งหมดก็ลดลงเหลือจำนวนเพียงห้าสิบเท่านั้น ก่อนที่ร่างของชายหนุ่มที่ผอมบางและค่อนข้างแคระแกร้อนนอจะปรากฏให้เห็นเหนือร้านแห่งนั้น บุตรเทพเจ้าแห่งดาวตก ใครบางคนตะโกนขึ้น เสียงนั้นยังไม่ทันจางหายไปชายหนุ่มผู้นั้นก็ร่วงลงมาหลังกระแทกพื้น ดวงตาของเขาเบิกกว้างและสีหน้านั้นดูหวาดกลัวยิ่งนัก เขาเสียชีวิตแทบจะในทันทีไม่มีใครรู้เลยจนกระทั่งได้เห็นรูเล็กรูเล็กขนาดเท่าเข็มที่ปรากฏอยู่ระหว่างคิ้วทั้งสองของเขา หยาดเลือดค่อยๆซึมออกมาจากรูนั้นส่วนหญิงสาวข้างๆผู้เป็นภรรยาหลังจากได้สตินางก็ร้องไห้ออกมาเสียงดัง หือเจ้าทำอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือเองนะ กล้าดีเหลือเกินที่พูดชื่อข้าออกมา บุตรเทพเจ้าแห่งดาวตกที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยเกล็ดหิมะแสดงสีหน้าเหยียดหยัน เห็นได้ชัดว่าเขาตัดสินใจลงมืออย่างกระทันหัน เพียงแค่ชายหนุ่มคนนั้นพูดชื่อของเขาออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจเท่านั้น เด็กหนุ่มคนนี้สังหารด้วยวิธีที่รุนแรง เขาช่างเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆ ทว่า มีเพียงคนที่รู้จักเขาจริงๆเท่านั้นที่จะรู้ว่าการสังหารที่เกิดขึ้นนั้น เขาตั้งใจเพ่งเล็งไปที่ติงห้าวอโดยตรง สิ่งที่ทำให้บุตรเทพเจ้าแห่งดาวตกเคืองเหลือเกินก็คือการที่ติงห้าวอนั่งเฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลยต่างหากชายหนุ่มที่เสียชีวิตนั้นก็แค่เป็นผู้โชคร้าย ที่ในวันนี้ต้องมากลายเป็นที่ระบายความโกรธของใครบางคนก็เท่านั้น ติงห้าวอเองก็รู้สึกเคืองๆอยู่เหมือนกันนั่นทำให้เกล็ดน้ำแข็งมากมายปะทุขึ้นในอากาศรอบตัวเขา บุตรเทพเจ้าแห่งดาวตกหัวเราะร่วน จากนั้นเสียงระเบิดก็พลันดังขึ้นและร่างของเขาก็กลายเป็นเพียงหมอกควันสีดำสนิทไปในทันที ขณะที่เกล็ดน้ำแข็งรายล้อมอยู่รอบตัวเขานั้น เด็กหนุ่มจึงใช้โอกาสนี้ในการพรางตัวและหลบหนีไปก่อนจะปรากฏตัวอีกครั้งที่บนพื้น เขาเดินไปที่โต๊ะตัวหนึ่งที่ว่างอยู่ข้างโต๊ะของติงห้าวอและระเบิดเสียงหัวเราะที่น่าเกลียดออกมา เจ้าไม่รอดแน่ ติงห้าวอเอ่ยชัดถ้อยชัดคำ ความเกลียดชังระหว่างสำนักแห่งดาวตกและสำนักพินิจกระบี่หยั่งรากลึกในใจของพวกเขา นอกจากชายตาเดียวที่ติงห้าวอพบที่ซากโบราณในเทือกเขาซีเหยียนแล้ว ปรมาจารย์อีกหลายคนจากสำนักแห่งสันติก็ได้พยายามตามสังหารเขาอีกหลายครั้งด้วย ยิ่งไปกว่านั้นสำนักแห่งดาวตกก็ยังเลื่องชื่อเรื่องการสังหารในหัวเมืองเหมันอยู่แล้ว พวกเขาฆ่าคนบริสุทธิ์ไปจำนวนนับไม่ถ้วนด้วยวิธีการที่โหดร้าย เพียงเพื่อจะชิงทรัพย์เท่านั้น สำนักแห่งนี้จึงถือเป็นเหมือนเนื้อร้ายที่ควรถูกกำจัดออกไปให้สิ้นซาก เมื่อบุตรเทพเจ้าแห่งดาวตกปรากฏตัว สิ่งที่เขาตั้งใจจะทำก็คือการสังหารติงห้าวออย่างลับๆ เพราะระหว่างทั้งสองนั้นคงไม่อาจมีวันลงรอยกันได้ เจ้าจะฆ่าข้างั้นหรือ บุตรเทพเจ้าแห่งดาวตกพูดอย่างดูแคลน ร่างแคระและดวงตาสีเขียวบนใบหน้าที่แห้งกร้านนั้นทำให้เขาดูน่าเกลียดและร้ายกาจ ใครหลายคนที่ต้องการจะจบชีวิตข้าต่างก็เป็นฝ่ายที่ต้องพบจุดจบเสียเองทั้งนั้น ข้าหั่นพวกนั้นเป็นชิ้นๆและปล่อยให้เน่าอยู่ตรงนั้นอ้อไหนลองนับดูหน่อยซิว่าข้าฆ่าไปกี่คนแล้วนะ หนึ่งสองสาม ไม่เอาดีกว่าคงจะเยอะเกินกว่าที่ข้าจะนับได้ นี่ไอ้หนุ่มน้อยเจ้าเองก็จะไม่ใช่คนสุดท้ายที่ข้าจะฆ่าหรอกนะ ติงห้าวอแสดงท่าที่รังเกียจและเมินสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามพูด ถ้าไม่ใช่เพราะบรรยากาศที่แสนประหลาดของโรงเตี๊ยมในวันนี้ รวมถึงเหล่ายอดฝีมือรุ่นเยาว์ที่มากันอย่างพร้อมหน้าด้วยจุดประสงค์ที่ไม่แน่ชัดเช่นนี้แล้ว ติงห้าวอคงไม่ลังเลที่จะลงมือกับเด็กหนุ่มร่างแคระคนนี้ในทันทีอย่างแน่นอน ข้าอยากจะสังหารเจ้าแคระนี่มานานแล้ว แต่เขาก็เที่ยวทำตัวเหมือนพวกปลาไหล ข้าก็เลยจับมันไม่ได้สักที เตาชิงเฉิงพูดกับติงห้าวอ เจ้าต้องระวังด้วยและที่เจ้าเห็นอยู่ในตอนนี้เป็นแค่ร่างที่เขาใช้เพื่อปลอมตัวมาเท่านั้น คราวหน้าที่เจ้าเจอกับหมอนี่เขาอาจจะกลายเป็นหนุ่มรูปหล่อก็ได้ ทักษะในการหลบซ่อนและปลอมตัวของสำนักแห่งดาวตกน่ะโดดเด่นที่สุดในหัวเมืองเหมันเจ้าก็รู้ ติงห้าวอพยักหน้ารับรู้และจดจำทุกคำที่เตาชิงเฉิงบอก ข้อมูลที่ทางสำนักพินิจกระบี่รวบรวมและจัดหาไว้นั้นระบุรายละเอียดเกี่ยวกับบุตรเทพเจ้าแห่งดาวตกไว้มากกว่านี้ รวมถึงมีข้อมูลในส่วนที่บอกไว้อย่างคร่าวๆด้วยว่าคนคนนี้มีอวตารอยู่หลายร่างด้วยกัน เขามักปรากฏและหายตัวไปราวกับเงา มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่าหน้าตาที่แท้จริงของเขามีลักษณะอย่างไร คนของสำนักพินิจกระบี่นี่จองหองแบบนี้กันทุกคนเลยหรือไงกัน ถ้าคิดจะฆ่าก็ฆ่าได้ตามใจเลยงั้นเหรอ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านนอกเด็กหนุ่มในชุดขงจื้อเดินฝ่าฝูงชนเข้ามาด้วยสายตาที่หลุบต่ำลงเล็กน้อย เขามีคางที่ดูแหลมและมีหนวดขึ้นประปราย ชุดขงจื้อสีขาวนั้นเต็มไปด้วยรอยเปื้อนขณะที่มีกระบี่สนิมเขรอะขนาดใหญ่อยู่บนไหล่ เขาเข้ามาในโรงเตี๊ยมโดยการลออย เท้าทั้งสองนั้นไม่ได้สัมผัสพื้นด้วยซ้ำ แต่เมื่อผ่านประตูของโรงเตี๊ยม เขากลับเกือบจะพลาดท่าสะดุดธรณีประตูเสียอย่างนั้น บทที่ สามร้อยเก้าสิบแปด การรวมตัวที่แสนประหลาด หากมองดูเสื้อผ้าของเด็กหนุ่มดีๆแล้วจะเห็นได้ว่าชุดของจื้อที่เขาสวมอยู่นั้นไม่ต่างไปจากรูปแบบชุดของสำนักแห่งสันติเลย ม่านตาของติงห้าวอพลันหดตัวลงทันทีที่เขารู้ว่าผู้มาใหม่คือใคร เจียงตี้เชิงนั่นเอง เจ้าของชื่อที่แสนจะสับดนนี้ไม่ได้น่าสนใจสำหรับผู้คนมากนัก แต่หากทุกคนได้รู้ว่าคนคนนี้คือตัวแทนศิษย์รุ่นเยาว์ของสำนักแห่งสันติที่สามารถสู้กับมู่เทียนหยางได้แล้วล่ะก็ คงไม่มีใครกล้าเกลียดเขาได้แน่ จากข้อมูลของสำนักพินิจกระบี่ได้มีระบุไว้เช่นกันว่าเจียงตี้เชิงเป็นคนที่น่ากลัว ก่อนที่มู่เทียนหยางจะเฉิดฉายขึ้นมานั้น เจียงตี้เชิงนี้เองที่เป็นจอมยุทธหมายเลขหนึ่งของสำนักแห่งสันติ ความเร็วในการพัฒนาด้านการฝึกยุทธของเขาทำให้ทั้งหัวเมืองเหมันต้องสะท้าน เจียงตี้เชิงทำสถิติไว้ด้วยการเป็นจอมยุทธที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถฝึกถึงขั้นปราชญ์ได้และจะได้เป็นผู้นำของสำนักแห่งสันติในอนาคตอย่างแน่นอน ถือเป็นยุคทองของเขาเลยก็ว่าได้ ช่วงแรกที่มู่เทียนหยางเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะอัจฉริยะนั้น เจียงตี้เชิงยังแข็งแกร่งพอกันและต่อกรกับเขาได้ โชคไม่ดีที่มู่เทียนหยางนั้นเก่งกาจเหลือเกิน ไม่นานนักเขาก็สามารถฝึกจนอยู่ในระดับที่เหนือกว่าเจียงตี้เชิงและทำลายสถิติในการฝึกของเขาได้ทั้งหมด จากนั้นอัจฉริยะหน้าใหม่ในตอนนั้นก็สามารถเอาชนะเจียงตี้เชิงได้ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว ชื่อเสียงของมู่เทียนหยางทำให้แสงของอัจฉริยะทุกคนที่เฉิดฉายในหัวเมืองเหมันริบหรี่ลงอย่างรวดเร็ว ในบรรดาศิษย์รุ่นใหม่ของสำนักแห่งสันติ เจียงตี้เชิงเป็นเพียงคนเดียวที่แกร่งพอและสามารถท้าทายกับมู่เทียนหยางได้ ว่ากันว่าเดิมทีนั้นเขาไม่ได้มีชื่อว่าเจียงตี้เชิงแต่อย่างใด เด็กหนุ่มได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อนี้ในภายหลังก็เพราะต้องการแสดงออกถึงความเป็นปฏิปักษ์ต่อมู่เทียนหยางนั่นเอง เทียนหยางกับตี้เชิงเคยเป็นตัวแทนพลังอันแข็งแกร่งของศิษย์รุ่นใหม่ในสำนักแห่งสันติ และเคยได้รับการขนานนามว่าเป็นจอมยุทธทวีเกียรติประจำสำนักแห่งสันติ จากนั้นได้มีข่าวลือหนาหูว่ามู่เทียนหยางดันไปประเมินความสามารถของเจียงตี้เชิงต่อหน้าเขา และบอกว่าตัวเองสามารถสู้กับเขาได้อย่างไม่เกรงกลัว แน่นอนว่าเสือสองตัวไม่มีทางอยู่ในถ้ำเดียวกันได้ เจียงตี้เชิงเก่งกาจก็จริงแต่เขายังห่างไกลจากระดับของมู่เทียนหยางอยู่มาก แม้จะพยายามอยู่เนิ่นนานแต่ก็ยังเป็นได้เพียงแค่เงาตามหลังมู่เทียนหยางไปเรื่อยๆเท่านั้นจนท้ายที่สุดในช่วงสิบปีมานี้เจียงตี้เชิงก็ทำใจให้คุ้นชินกับการไม่มีชื่อเสียงของตัวเองได้ในที่สุดและกลายเป็นคนค่อนข้างเก็บตัว เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ในไม่ช้าเขาก็จะถูกลืม ในตอนนี้มู่เทียนหยางนั้นถือว่าเป็นฝ่ายที่ดูเป็นคนเรียบง่ายและสูงส่ง แต่เจียงตี้เชิงนั้นเป็นคนสกปรกและยุ่งเหยิง เขาแตกต่างจากมู่เทียนหยางยิ่งนักราวกับว่าคนหนึ่งมาจากสวรรค์ ในขณะที่อีกคนนั้นอยู่บนปฐพีโลก สิบปีก่อนหน้านี้พลังของเขาอยู่ในขั้นปราชญ์และอาจถูกมู่เทียนหยางเอาชนะพลังนั้นไปได้ก็จริง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าความสามารถของเขาจะเป็นที่ดูแคลนของใครได้ แม้แต่ปีศาจอย่างเจียงตี้เชิงก็ยังมารวมตัวที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้อย่างคนอื่นๆด้วย เขามาทำไมกัน ขณะที่ติงห้าวอกำลังเหม่อลอยเจียงตี้เชิงก็เดินโซซัดโซเซอย่างคนเมาไปทางติงห้าวอกลิ่นสาบที่เหม็นเปรี้ยวของคนที่ไม่ได้อาบน้ำมานานแสนนานแตะเข้าที่จมูกติงห้าวออย่างจัง สีหน้าของเด็กหนุ่มเปลี่ยนไปนิ้วเรียวของเขาสัมผัสเบาๆลงบนโต๊ะ ปังเจียงตี้เชิงหยุดเดินในทันใดเสียงของผ้าขาดดังขึ้นและชุดขงจื้อที่สกปรกของเขาก็ถูกฉีกขาดออก เจียงตี้เชิงดูท่าทางประหลาดใจเล็กน้อย สีหน้าที่ถูกบดบังโดยเส้นผมที่ยุ่งเหยิงนั้นปรากฏให้เห็นแอวบหนึ่ง เขาพลันระเบิดหัวเราะออกมาทว่าไม่ได้เอ่ยคำใดๆจากนั้นเด็กหนุ่มจึงเดินโซเซต่อไปยังโต๊ะที่ว่างอยู่ไม่ไกลจากติงห้าวอมากนัก เมื่อนั่งลงแล้วตี้เชิงก็หยิบเอาเหล้าและอาหารที่น่าอร่อยออกมาจากแหวนเก็บของก่อนจะเริ่มกินดื่มราวกับว่าไม่มีใครอื่นอยู่ในโรงเตี๊ยมแห่งนั้นนอกจากเขา เซี่ยหนีฉางธิดามารแห่งสำนักเลยอหยินที่นั่งอยู่โต๊ะถัดไปทำหน้าทะมึงทึง สำหรับหญิงสาวที่รักสวยรักงามและมีนิสัยรักสะอาดอย่างนางแล้ว กลิ่นเหม็นเปรี้ยวของเจียงตี้เชิงถือเป็นเรื่องที่ไม่น่ายอมรับอย่างยิ่ง ที่อีกฝั่งหนึ่งของร้านบุตรและธิดาแห่งเทพเจ้าของตระกูลแห่งศรัทธาก็เริ่มขมวดคิ้วด้วยเช่นกัน ระลอกคลื่นบางๆปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขาเพื่อป้องกันกลิ่นนั้นไม่ให้เข้ามาใกล้ ไม่เหลือขอโสโครกคนนี้ออกมาในสภาพนี้อีกแล้วเหรอ เซี่ยหนีฉางที่นั่งอยู่ข้างมังกรสายฟ้าสวรรค์พ่นลมอย่างเยือกเย็นก่อนจะเอ่ยต่อไปด้วยความเดียดฉัน นี่เขายังไม่ยอมรับอีกเหรอว่าตัวเองแพ้ น่าสมเพชชะมัด เสียงของเด็กสาวไม่ได้ดังหรือเบาเกินไป แต่ทุกคนในโรงเตี๊ยมต่างได้ยินในสิ่งที่นางพูดได้อย่างชัดเจน แน่นอนว่านางหมายถึงเจียงตี้เชิงอย่างไม่ต้องสงสัย ส่วนฝ่ายเจ้าตัวนั้นได้แต่สวาปามอาหารตรงหน้าโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ยินสิ่งที่เด็กสาวพูดเสียด้วย ไม่รู้ว่าเขาเกรงกลัวที่จะตอบกลับนางไป หรือว่ารังเกียจเกินกว่าจะพูดโต้ตอบกับนางกันแน่ เจียงตี้เชิงไม่ได้แสดงปฏิกิริยาหรืออาการใดๆออกมาเลยแม้แต่น้อย เมื่อเห็นดังนั้นหลายคนก็รู้สึกสงสารเจียงตี้เชิงขึ้นมา หากเป็นเจียงตี้เชิงคนก่อนเขาคงชักกระบี่ออกมาโดยไม่ลังเล อันที่จริงถ้าเป็นเจียงตี้เชิงคนก่อนนั้น ฝ่ายมังกรสายฟ้าสวรรค์คงไม่กล้าที่จะพูดจากับเขาด้วยคำพูดเช่นนี้แน่ เหตุการณ์ตรงหน้าทำให้หลายคนถอนหายใจอย่างงอดไม่ได้เส้นทางขององค์การเป็นจอมยุทธนั้นช่างโหดร้ายและไร้ซึ่งความปราณีอะไรเช่นนี้ แม้แต่คนที่เคยเป็นถึงปรมาจารย์ชั้นเลิศมาก่อน ไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่เคยเป็นพันธมิตรกับเขาต่างก็พากันเหยียบย่ำทันทีเพียงแค่ชายหนุ่มพ่ายแพ้เท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นติงห้าวอกลับไม่ได้สบประมาทเจียงตี้เชิงเลยแม้แต่น้อย เลือดจากนิ้วมือของเขาค่อยๆไหลและหยดลงบนโต๊ะ ก่อนหน้านี้นิ้วมือทั้งสองได้ต่อสู้กันอย่างลับๆโดยไม่มีใครรู้ถึงแม้ว่าพลังลับของติงห้าวจะสามารถหยุดการก้าวเท้าของเจียงตี้เชิงได้แต่แรงปฏิกิริยาที่ส่งกลับมานั้นก็ทำให้นิ้วของติงห้าวอได้รับบาดแผลด้วยเช่นกันพลังที่สามารถทำเช่นนั้นได้จะต้องแข็งแกร่งไม่น้อยไปกว่าติงห้าวออย่างแน่นอนอีกทั้งสัมผัสเทพเจ้าที่ชัดเจนและจิตสัมผัสที่หกของเขาที่ได้พัฒนาไปด้วยหลักแห่งปัญญาแล้วนั้นก็ยังทำให้ติงห้าวอสามารถสัมผัสได้ถึงพลังที่น่ากลัวราวกับว่าอีกฝ่ายเป็นปีศาจโบราณขนาดยักษ์ที่หลับไหลอยู่ในร่างของเจียงตี้เชิง การมาถึงของเจียงตี้เชิงทำให้โรงเตี๊ยมที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนักเต็มไปด้วยผู้คนและเหลือที่นั่งว่างแค่เพียงโต๊ะเดียวเท่านั้น เหตุใดกันทำไมวันนี้เหล่ายอดฝีมือรุ่นเยาว์ของหัวเมืองเหมันถึงได้มารวมตัวกันที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ น่าสงสัยเหลือเกินว่ามู่เทียนหยางที่เฉิดฉายอย่างโดดเด่นกว่าอัจฉริยะทุกคนในหัวเมืองเหมันจะมาปรากฏตัวที่นี่ด้วยหรือไม่ เมื่อปีก่อนที่ทั้งสองเผชิญหน้ากัน ในตอนนั้นติงห้าวอยังเป็นเพียงจอมยุทธมือใหม่ ปีศาจที่ชั่วร้ายในวันนั้นสามารถเลือกที่จะสังหารเขาไปให้สิ้นเรื่องเสียก็ได้การเผชิญหน้ากับมู่เทียนหยางครานั้นทำให้ติงห้าวออับจนหนทางและทำได้เพียงแค่ท้าประลองกับเขาในอีกสามปีข้างหน้าซึ่งน่าอับอายยิ่งนักสำหรับเขาท่าทีอันสูงส่งของมู่เทียนหยางดูเหมือนจะเป็นการทำทานให้กับเด็กหนุ่มในตอนนั้นแต่ในวันนี้ติงห้าวอได้กลายมาเป็นยอดฝีมือรุ่นเยาว์ระดับต้นๆของหัวเมืองเหมานแล้วและเขาจะต้องประลองกับมู่เทียนหยางในไม่ช้า ถ้ามู่เทียนหยางปรากฏกายขึ้นที่นี่ ติงห้าวอก็หวังว่าเขาจะได้สังเกตฝ่ายตรงข้ามอย่างละเอียดสักที จะได้รู้ว่าคู่ต่อสู้ของตัวเองนั้นแข็งแกร่งเพียงไร เมื่อปีก่อนนั้นมู่เทียนหยางมีพลังอยู่ในระดับสูงสุดของขั้นปราชญ์ ตอนนี้เวลาผ่านไปมากกว่าหนึ่งปีแล้วจากการพบกันครั้งล่าสุดของทั้งคู่ ด้วยความเร็วที่น่าทึ่งในการฝึกยุทธของเขา มู่เทียนหยางอาจพัฒนาพลังไปถึงขั้นราชันยุทธแล้วก็ได้ ติงห้าวอคิดถึงทักษะในการสู้รบของตัวเองอย่างเงียบๆหากเขาต้องสู้กับมู่เทียนหยางในตอนนี้ ติงห้าวออาจยังไม่สามารถเอาชนะอัจฉริยะจากสำนักแห่งสันติคนนี้ได้ แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่จำเป็นต้องห่วงชีวิตตัวเองอีก ทว่าในที่สุดติงห้าวอก็ผิดหวังเพราะมู่เทียนหยางไม่ได้ปรากฏตัวที่โรงเตี๊ยมอย่างคนอื่นๆโต๊ะที่กลางร้านนั้นยังคงว่างเปล่า ส่วนบรรยากาศในร้านก็ยังคงประหลาดอย่างเดิม บทที่สามร้อยเก้าสิบเก้าตัวตนที่แท้จริงของชายชราตาบอด ในโรงเตี๊ยมนั้นไม่มีใครเปล่งเสียงใดๆออกมาเลยสักคน ยอดฝีมือหนุ่มสาวทั้งหลายต่างก็ล้วนสงวนท่าที เหลยอทิงชานผู้พิชิตมารหลับตาลง นิ้วเรียวของเด็กสาวสัมผัสลูกประคำหยกอย่างช้าๆในขณะที่เวหาทวีอหังกาดูเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่างเซี่ยหนีฉางก็กลอบตาไปมาส่วนเฟิงซิงเยโว่ก็นั่งเงียบและจ้องมองไปบนโต๊ะที่ว่างเปล่าราวกับว่าเขาหลงไหลมันเสียเหลือเกินศิษย์ตระกูลแห่งศรัทธาและบุตรกับธิดาแห่งเทพเจ้านั้นหลับตาสนิทและยังคงเงียบอยู่เช่นกัน บุตรเทพเจ้าแห่งดาวตกนั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวหนึ่งร่างของเขาแคระแกร้อนอทำให้ขาทั้งสองนั้นแกว่งไปมาไม่ติดพื้น เด็กหนุ่มส่งเสียงฮัมเพลงออกมา ท่าทางอันสงบของเขาทำให้เป็นการยากที่คนอื่นๆจะรู้ชายคนนี้คุ้นชินกับการฆ่าคนมากเหลือเกิน ที่ด้านนอกโรงเตี๊ยมมีทั้งเหล่าจอมยุทธและผู้คนทั่วไปจำนวนมากมาออกันอยู่ ทุกคนต่างต้องการมาเห็นความรุ่งเรืองของหัวเมืองเหมันกับตาตัวเองสักครั้ง การที่เหล่ายอดฝีมือรุ่นเยาว์มารวมตัวกันเช่นนี้นั้นดึงดูดผู้คนได้เป็นอย่างดีทีเดียว จำนวนคนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในตอนแรก จนเมื่อเวลาผ่านไปสักพักผู้คนหลายพันคนก็รวมกันที่หน้าโรงเตี๊ยมจนแน่นขนาดและบดบังทางเดิน รวมถึงร้านค้าอื่นๆโดยรอบเสียหมดพวกเขาพากันขึ้นไปสอดส่องแม้กระทั่งจากบนดาดฟ้า ภาพในตอนนี้ไม่ต่างไปจากการชุมนุมที่บ้าคลั่งในโลกใบเดิมของติงห้าวอเลย เสียงหนึ่งพลันดังขึ้นจากในฝูงชน เสียงนั้นดังมาจากกลุ่มคนที่ถูกคนด้านหลังผลักให้ขยับไปข้างหน้านั่นเอง อาจารย์ลุงติง เด็กหนุ่มคนหนึ่งฝ่าฝูงชนออกมาได้ในที่สุด เขาคือเด็กหนุ่มจากคฤหาสน์พินิจกระบี่ เมื่อติงห้าวอหันมาดวงตาของเด็กหนุ่มก็เป็นประกาย เขารีบก้าวออกไปข้างหน้าโดยไม่รอช้าและกระซิบบางอย่างที่หูของติงห้าวอ สีหน้าของติงห้าวอพลันเปลี่ยนไปฝ่ายบุตรเทพเจ้าแห่งดาวตกที่ส่งเสียงฮัมเพลงอยู่ก็แกว่งขาอีกครั้งก่อนจะทำท่าทางยืดเส้นสายและพูดขึ้นอย่างรำคาญใจ ใกล้ได้เวลาแล้วละทำไมสองคนนั้นยังไม่มากันอีก พวกนั้นมาแล้วนี่เจ้าเองต่างหากที่ไม่เห็นพวกเขา เฟิงซิงเยโว่ที่นั่งเงียบอยู่มองกระบี่ใจพิสุทธิ์และพูดขึ้นในที่สุด เด็กหนุ่มยักไหล่และชักกระบี่ของตัวเองออกมาอย่างรวดเร็วจนเกิดเสียง คือบอ แสงของกระบี่สีสะท้อนแสงปรากฏขึ้นเป็นแนวโค้งจากฝักกระบี่ ลำแสงนั้นพุ่งตรงไปยังโต๊ะหนึ่งที่ว่างอยู่กลางโรงเตี๊ยมทันที อ๊ะ เสียงนั้นฟังดูคล้ายกับหยดน้ำที่ปะทะกับมหาสมุทรไม่มีผิด รังสีของกระบี่พลันหายไปเมื่อเข้าใกล้ในระยะไม่ถึงจังงอของโต๊ะที่ว่างเปล่านั้นราวกับว่าบางอย่างได้กลืนกินมันเข้าไป แต่ถึงกระนั้นทุกคนในโรงเตี๊ยมต่างก็รู้สึกได้ในเสี้ยวอึดใจนั้นถึงพลังน้ำบางอย่างที่หายไป แกร่งมากเป็นพลังที่สามารถควบคุมน้ำได้แม่นยำเหลือเกิน ใครกันนะ ติงห้าวอขนลุกด้วยความทึ่งในเสี้ยวลมหายใจนั้นเขาสัมผัสได้ถึงผืนน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลและมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุด บุคคลปริศนามีพลังที่สามารถควบคุมน้ำได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่แปลกเลยที่บุตรเทพเจ้าแห่งดาวตกจะไม่รู้ว่ามีคนพรางตัวอยู่ท่ามกลางยอดฝีมือทั้งหลายที่นี่ สีหน้าของเฝิงซิงเยว่เปลี่ยนไป เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะว่าพลังที่แข็งแกร่งของตัวเองจะไม่สามารถทำให้คนที่อยู่ในการพรางตัวนั้นเผยร่างออกมาได้ เขากำลังจะชักกระบี่ออกมาได้ทั้งเล่มอยู่แล้ว แต่เด็กหนุ่มก็พลันจับได้ถึงเสียงน้ำที่รื่นหูดังมาจากในโรงเตี๊ยมนี่เอง เสียงที่ว่านั้นเต็มไปด้วยพลังขั้นสูงและรังสีบางอย่างที่มองไม่เห็น ติงห้าวอเองก็หันไปตามเสียงนั้นด้วย มันเป็นเสียงจากเลยอทิงชานผู้พิชิตมารนั่นเอง เลยอทิงชานยังคงจับลูกประคำในมือ คำภาษาสันสกฤตพรั่งพรูออกมาจากปากที่แดงก่ำของนาง พวกมันเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความลึกลับและทำให้ทั้งโรงเตี๊ยมเกิดคลื่นบางอย่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เสียงสวดนั้นไม่ต่างไปจากระดับและกระแสของน้ำเลย มันหลั่งไหลตรงไปยังโต๊ะที่ว่างเปล่ากลางโรงเตี๊ยมอย่างรวดเร็ว กระแสพลังทั้งสองที่ไม่สามารถมองเห็นได้นั้นเริ่มปะทะกันในอากาศ พลังของน้ำที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้เริ่มเกิดเป็นคลื่นให้เห็น ราวกับว่าเสียงสวดภาษาสันสกฤตนั้นได้เอาบางอย่างจากมันไป เงาจางๆสองเงาค่อยๆปรากฏให้เห็นชัดขึ้นที่โต๊ะนั้น เงาหนึ่งขนาดเล็กและอีกเงาหนึ่งมีขนาดใหญ่ ร่างทั้งสองนั้นคุ้นเคยเหลือเกินสำหรับสายตาของใครหลายคน ห้าห้าห้าบทสวดทั้งเก้าของเจ้ายอดเยี่ยมทีเดียว กระบวนท่าของสำนักไร้ศีลธรรมสินะแม่นักพรตน้อย ดูเหมือนเจ้าจะรู้ถึงแก่นแท้ของมันแล้วด้วย เสียงหัวเราะดังขึ้นในที่สุดร่างทั้งสองนั้นปรากฏขึ้นจนใกล้จะเห็นได้อย่างชัดเจนแล้ว ฝูงชนที่ด้านนอกส่งเสียงกันอื้ออึงด้วยความประหลาดใจ ไม่มีใครคาดคิดว่าทั้งสองคนที่กำลังเผยร่างจากการพรางตัวนั้นคือชายชราและหลานชายที่ร้องเพลงกันในร้านก่อนหน้านี้ ชายชราตาบอดและหลานชายขาเดียวของเขานั่นเอง ชายแก่นั่งเงียบอยู่ที่ข้างโต๊ะตัวนั้นและถือซอเอ้อหูไว้แน่นในมือข้างหนึ่ง ดวงตาทั้งสองของเขาหลับสนิทขณะที่ส่ายหน้าไปมาอย่างช้าๆราวกับว่าเขากำลังดื่มด่ำกับอะไรบางอย่างอยู่ ส่วนคนที่ส่งเสียงหัวเราะอย่างร่าเริงนั้นกลับกลายเป็นเด็กชายขาเดียว เห็นได้ชัดว่าร่างของเขาเป็นเด็กชายเช่นเดิม ทว่าน้ำเสียงที่ทุกคนเพิ่งได้ยินนั้นกลับฟังดูคล้ายกับชายฉกรรจ์ไม่มีผิด ลักษณะของเขาทำให้ทุกคนต่างขวัญเสียด้วยความกลัว คือเจ้าสองคนนี่เองข้ามองผิดไปจริงๆไม่คิดเลยว่าจะเป็นราชาปีศาจทั้งสองของเทพเฟิงหวงผู้ยิ่งใหญ่ไปได้ ชายชรายังคงหลับตาและนั่งเงียบเช่นเดิม เด็กชายขาเดียวหัวเราะออกมาอีกครั้ง นี่แม่นางเจ้านี่ปากหวานเหลือเกินนะทำไมไม่มาอยู่กับข้าที่ตำหนักเฟิงหวงซะละเจ้าอาจจะได้รับเลือกให้ยืนเคียงข้างท่านปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และเป็นเด็กรินชาของเขาก็ได้นะ นี่เจ้ากล้าดียังไง หน้าด้านนัก ศิษย์หนุ่มสาวบางคนจากสำนักเลยอหยินทุบโต๊ะอย่างแรงและตะโกนขึ้นด้วยความเกรี้ยวกราด อย่างไรแล้วเซี่ยหนีฉางก็เป็นศิษย์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในสำนักเลยอหยิน สถานะของนางถือว่าสูงส่งในสำนัก ทำให้เด็กหนุ่มหลายคนในสำนักต่างตกหลุมรักนาง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเด็กชายที่อายุเพียงห้าขวบ พวกหนุ่มๆจืดงอดไม่ได้ที่จะเคืองใจและสบถออกมา ฝ่ายเด็กชายเมื่อได้ยินดังนั้นก็หัวเราะอย่างร่าเริงอีกครั้งก่อนจะชำเลืองมองไปทางด้านข้างทันใดนั้นลำแสงสีฟ้าก็พลันปรากฏขึ้นเหนือหัวของศิษย์หนุ่มจากสำนักเลยอหยิน มันกลายร่างเป็นปีศาจร่างยักษ์ที่น่าเกรงขามและว่องไวปานสายฟ้า ผู้โชคร้ายยังไม่ทันจะได้มีปฏิกิริยาใดๆด้วยซ้ำเสียง ฉับพลันดังขึ้น สองถึงสาม ครั้งและศิษย์หนุ่มก็ถูกหันร่างออกในชั่วพริบตานั้น ชิ้นส่วนของเขาร่วงลงบนพื้นอย่างน่าสยดสยอง หยาดเลือดกระเซ็นไปทั่วโรงเตี๊ยม ทุกคนที่ดูอยู่ด้านนอกนั้นกลัวจับใจจนแทบเสียสติ บางคนในนั้นส่งเสียงกรีดร้องในขณะที่บางคนก้าวถอยหลังไปอย่างไม่รู้ตัว ผู้ที่เพิ่งถูกสังหารไปนั้นเป็นศิษย์ชั้นเลิศของสำนักเลยอหยิน พลังของเขาแข็งแกร่งมากกว่าคนทั่วๆไปแต่กลับถูกสังหารอย่างง่ายดายราวกับว่าเป็นเพียงมดตัวเล็กๆเท่านั้นแม้แต่เวหาทวีอหังกาก็ไม่สามารถจะช่วยเขาได้ด้วยซ้ำ ศิษย์อีกสามคนที่เหลือจากสำนักเลยอหยินในตอนนี้ต่างพากันหวาดกลัว พวกเขาตัวสั่นเทิ้มและไม่กล้าเอ่ยคำใดอีกต่อไป ท่ามกลางการนองเลือดนั้นศิษย์สำนักเลยอหยินเริ่มเข้าใจแล้วว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับราชาปีศาจผู้เลื่องชื่อในเรื่องความร้ายกาจนั่นเอง เขาเป็นมือสังหารที่ไร้ซึ่งความปราณี อันที่จริงเขาไม่ได้อ่อนแออย่างภาพลักษณ์ของเด็กชายที่แสดงให้เห็นเลยแม้แต่น้อย